อ่าวันนี้เอาทรงอะไรดีครับ
ลุง
ครับ
เอาทรงเดิมๆ
ได้
ไม่ต้องซอย
ออกครับ
ไม่ต้องกัน
ไม่ต้องซอยไม่ต้องกัน
ไม่ต้องโกนหนวด
ไม่โกนหนวดครับ
ครับ เอาแบบเดิมๆเลยลุง
เดิมๆเลยนะ
ครับผม
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
โอ้โห ลุงตัดนี่มากเลยแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอ
ก็คุณบอกว่าเอาเดิมๆผมก็จัดเดิมๆให้คุณไง
เออก็
เนี่ยก็เดิมแล้วอ่ะความจริงถ้าพูดอย่างนี้มันก็ไม่ต้องตัดแล้ว
อ่ะ อ่าลุงก็อย่าตะคอกเนี่ยสังคมทุกวันนี้มันต้องใจเย็นๆ
มันยังไง
มันต้องช่วยเหลือกัน
อ๋อเหรอ
ต้องช่วยกันทำความดี
อืม
ความดีไม่มีขายนะลุงอยากจะได้ทำเอาเองใช่ไหมล่ะ
อืม
เราจะทำความดีอย่าอย่าใช้คำว่าเดี๋ยว อยากจะทำดีทำเลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก
อืม
เดี๋ยวสบาย
อืม อืม
เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี
ครับ
เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าแล้วลุง เดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้
อ๋อ
รีบเร่งทำแต่ความดี อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำนะลุง อย่างวันเนี้ยผมอยากจะตัดผม
อ๋อ
ผมไม่รอคำว่าเดี๋ยวนะเพราะว่าเดี๋ยวลุงไม่มีชีวิตอยู่
เออ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ไม่มีชีวิตได้ไงอ่ะ
เล่นด้วยไม่ได้หงุดหงิดทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
อยู่ดีๆก็มาให้ตายกัน
โอ้โหเขาวหน้าไม่มาตัดแล้ว
โอ้โหไปเลยไม่ต้องมาก็ได้
อืมเฮ้ ไปก็ได้
โอ้นี่แหละครับคนเรามันก็ไม่แน่นอนแล้วครับ มีเกิดแก่เจ็บ แล้วก็จากกันไป มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าสิ่งใดยากทำมากๆ มันก็ง่าย ฝึกจึงได้ทำจึงเป็นจึงจะเห็นผลสำเร็จที่สวยงามครับ